ข้าวเพื่อไทยทำขายหน้าค่ะ สื่อเคนยาตีข่าว ทูตแอฟริกันรุมท้วงรัฐบาลไทย ส่งออกข้าว10ปีชี้หยามคนแอฟริกาค่ะ สำนักข่าวเนชั่นแอฟริกาค่ะของประเทศเคนยานะคะได้รายงานข่าวว่าเหล่าบรรดานักการทูตของชาติแอฟริกาในกรุงเทพกำลังประท้วงค่ะพร้อมกับเรียกร้องคำตอบจากรัฐบาลไทยหลังจากที่มีข่าวว่าได้ตัดสินใจส่งออกข้าวอายุ10ปีดังกล่าวไปยังแอฟริกาค่ะ กลุ่มเอกอัครราชทูตแอฟริกาค่ะได้พบกับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อแสดงความกังวลของหลายชาติในแอฟริกาเกี่ยวกับการขายข้าวเก่านะคะแล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมเนี่ยต้องเป็นแอฟริกาด้วยนะคะขณะที่นักการทูตอีกรายนึงเนี่ยที่ขอปกปิดตัวตนนะคะเนื่องจากไม่ต้องการให้กระทบต่อสภาพการส่งออกให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยนี่ถือเป็นการหยามชาวแอฟริกันนะคะโดยกระทรวงการต่างประเทศค่ะจะขอคำชี้แจงจากกระทรวงพาณิชย์โดยเร็วที่สุดจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยถึงผลการตรวจสอบข้าว10ปีที่เก็บในโกดังเอกชน2แห่งในจังหวัดสุรินทร์นะคะในโครงการรับจำนำข้าวว่าน่ายินดีที่ผลการตรวจสอบข้าวดังกล่าวจากทั้งของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และก็บริษัทเอกชนเนี่ยออกมาดีมากนะคะไม่มีสารจากการรมยาหรือว่าสารพิษตกค้างหรือตกค้างน้อยมากในปริมาณที่ไม่เป็นอันตรายค่ะซึ่งทั้ง2หน่วยงานเนี่ยก็เป็นหน่วยงานตรวจสอบที่ได้มาแบบตามมาตรฐานทางเทคนิคนะคะทำให้หมดข้อกังวลใจไปได้นะคะแล้วก็จะนำข้าวประมูลทันทีโดยจะประมูลเป็นการทั่วไปสำหรับการบริโภคแต่ผู้ชนะประมูลเนี่ยจะเอาไปทำอะไรก็ได้นอกจากขายเพื่อการบริโภคค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าผมคิดว่าดราม่ามากเกินไปควรยุติได้แล้วเพื่อให้ประโยชน์เกิดกับประเทศดีกว่านะคะกระทรวงพาณิชย์เนี่ยดำเนินการทุกอย่างอย่างโปร่งใสให้สื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบเองอย่าตั้งข้อสงสัยจนทำให้ข้าวไทยเนี่ยมีปัญหานะคะแล้วก็เกิดผลกระทบต่อข้าวไทยอย่าทำลายความเชื่อมั่นของข้าวไทยและก็ประเทศไทยวันนี้เนี่ยปล่อยให้ผู้ประมูลเนี่ยทำหน้าที่ของเขาเชื่อว่าไม่มีใครประมูลแล้วเอาไปให้คนของเขากินแล้วมีปัญหานะคะไม่มีใครประมูลแล้วได้ของที่ไม่ดีไปแล้วก็ไม่สมมูลค่าเงินที่จ่ายนะคะโดยการประมูลเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะพร้อมจะออก TOR แล้วก็เดือนมิถุนายนเนี่ยน่าจะเป็นการประมูลจบนะคะโดยรัฐเนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุดทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการตามหลักการที่ควรจะเป็นนะคะแต่ล่าสุดค่ะวันนี้นะคะวันที่ 24 พฤษภาคมค่ะสำนักข่าวอิสราค่ะได้รายงานข่าวนะเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของการที่รัฐบาลไทยนะจะพยายามที่จะส่งออกข้าวในโครงการรับจำนำข้าวอายุมากกว่า 10 ปีเนี่ยบอกว่าสำนักข่าวเนชั่นแอฟริกาของประเทศเคนยาค่ะได้รายงานข่าวว่าเหล่าบรรดานักการทูตของชาติแอฟริกาในกรุงเทพกำลังประท้วงพร้อมกับเรียกร้องคำตอบจากรัฐบาลไทยค่ะหลังจากที่มีข่าวว่าได้ตัดสินใจส่งออกข้าวอายุ 10 ปีดังกล่าวเนี่ยไปยังแอฟริกานะคะซึ่งเห็นได้ชัดว่าการส่งออกนั้นเนี่ยก็เพื่อชดใช้ค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บเมล็ดพืชนั่นเองนะคะ ซึ่งการตัดสินใจที่รัฐบาลไทยให้การสนับสนุนดังกล่าวนั้นเนี่ยทำให้เหล่านักการทูตชาติแอฟริกาในกรุงเทพเกิดความกลัวและก็มีการตั้งคำถามว่าเหตุใดจึงมุ่งการขายข้าวจำนวนมากไปยังชาติแอฟริกามากกว่าการขายในตลาดท้องถิ่นและก็มีความกังวลว่าข้าวเหล่านี้เนี่ยจะมีความปลอดภัยหรือไม่นะคะโดยเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเหล่าบรรดานักการทูตได้แสดงความกังวลร่วมกับส่งเรื่องนะไปยังกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคะแต่ว่าไม่ได้รับการตอบสนองแต่อย่างใดค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ที่กระทรวงการต่างประเทศนะได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะนำเอาข้อกังวลของเหล่าบรรดาทูตเนี่ยไปปรึกษาหารือกันในภายหลังนะคะแต่ต่อมาวันที่ 21 พฤษภาคมค่ะเขาบอกว่าพวกเรากลุ่มเอกอัครราชทูตแอฟริกาได้พบกับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อแสดงความกังวลของหลายชาติในแอฟริกาเกี่ยวกับการขายข้าวเก่าแล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นแอฟริกานะคะขณะที่นักการทูตรายหนึ่งค่ะที่ขอปกปิดตัวตนนะคะเนื่องจากว่าไม่ต้องการให้เกิด กระทบต่อสภาพการส่งออกก็ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยนี่ถือเป็นการหยามนะต่อคนแอฟริกันนะคะโดยกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็จะขอคำชี้แจงจากกระทรวงพาณิชย์โดยเร็วที่สุดนั่นเองนะคะนักการทูตจากแอฟริกันนะยังให้เหตุผลอีกว่าที่การตัดสินใจดังกล่าวเนี่ยน่าเป็นห่วงเพราะประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดไปยังแอฟริกานะคะโดยขายในลักษณะเป็นกลุ่มเหมารวมให้กับประเทศต่างๆเช่นเคนยาไนจีเรียและก็แอฟริกาใต้นะคะโดยข้อมูลของสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยก็พบว่าข้าวไทยเนี่ยถูกบริโภคมากที่สุดในแอฟริกาใต้ เซเนกัล แคเมรูน โมซัมบิก และโกตดิวัวนะคะโดยประเทศที่ว่าเนี่ยมีการนำเข้าข้าวไทยนะ 2.48 ล้านตันในช่วงปี 2566 นะขณะที่ตัวเลขการส่งออกข้าวไทยไปยังทวีปแอฟริกาโดยรวมในปี 2566 พบว่าอยู่ที่ 4.6 ล้านตันเลยทีเดียวนะคะขณะที่ชาวไนจีเรียนะได้ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยเพื่อแสดงความกังวลนะคะเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากข้าวต่อสุขภาพของผู้คนค่ะถ้าหากข้าวจำนวนดังกล่าวเนี่ยถูกส่งออกไปยังแอฟริกานะรวมถึงที่ประเทศไนจีเรียนะซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ไม่มีการใช้กฎระเบียบแล้วก็มาตรการตรวจสอบความปลอดภัยของอาหารอย่างจริงจังนะคะโดยมีชาวเน็ตไนจีเรียคนหนึ่งค่ะตั้งคำถามนะเกี่ยวกับสารอาหารที่ยังคงเหลืออยู่ในข้าวอายุเกิน10ปีนะแล้วก็มีการกล่าวบน Twitter นะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าขายหน้านะแล้วก็เขาก็มั่นใจว่าข้าวเนี่ยจะถูกส่งมาที่ไนจีเรียอย่างแน่นอนนะคะขณะที่ชาวเน็ตอีกรายเนี่ยก็กล่าวบน Twitter นะบอกว่าปกติเนี่ยแอฟริกาเนี่ยก็เหมือนที่ทิ้งขยะอยู่แล้วนะแล้วก็ทางด้านของนายเจมส์มาสนะผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยของอาหารและก็ผู้อำนวยการบริหารของศูนย์การวิเคราะห์อันตรายและจุดควบคุมวิกฤตนะก็กล่าวว่า ข้าวอายุ 10 ปีเนี่ยจะไม่มีสารอาหารเนื่องจากสารอาหารส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องถูกกำจัดออกไปจนหมดนะคะและนายมาร์ทค่ะก็กล่าวต่อไปอีกว่าสารพิษและก็สารเคมีอันตรายเนี่ยอาจมีอยู่มากในข้าวขึ้นอยู่กับชนิดของสารเคมีที่ใช้ในโกดังสำหรับการเก็บรักษาในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะคะปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าไม่น่าจะมีสารอาหารเหลือแล้วในข้าวที่เก็บไว้นาน 10 ปีนะคะคุณสามารถเก็บเมล็ดข้าวได้นานที่สุดเนี่ยไม่ควรเกิน 5 ปีนะอันนี้ก็นายมาร์ทก็กล่าวนะแล้วเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่โชคร้ายแน่นอนนะที่ข้าวจำนวนนี้เนี่ยจะถูกส่งมาที่ไนจีเรียในขณะที่ชายแดนของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดนั่นเองค่ะซึ่งนายมาร์ทเนี่ยก็ยังเรียกร้องให้รัฐบาลไนจีเรียนะคะต้องดำเนินการในเรื่องนี้โดยตรวจสอบให้แน่ใจว่าข้าวเนี่ยจะไม่เข้าสู่ประเทศนะเมื่อมีการประมูลโดยข้าวนั้นก็มีหมายเลขที่ใช้ในการขนส่งทางเรือนะซึ่งก็สามารถใช้ติดตามได้ว่าข้าวเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วนะอันนี้ก็เป็นกระแสนะที่ว่าเรียกว่าตีกลับนะจากสื่อในแอฟริกาที่เป็นจุดหมายปลายทางของข้าว 10 ปีของประเทศไทยนี่เองนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติค่ะก็สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ